ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้เราก็มาพบกับรายการแบ่งปันพระ แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับ ทางเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยแท้ทันยุคของท่านครับ สำหรับวันนี้เราก็มาแบ่งปันมารับชมกันในชุดของสาย เมตตาค้าขายโชคลาภแล้วครับ ใครลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยคนไหนชื่นชอบวันนี้ครับอย่าพลาดครับ ในด้านโชคลาภค้าขาย เมตตา เราไปรับชมมาแบ่งปันกันองค์แรกครับ ก็เป็นชุดพระแม่ เจ้าแม่นางกวักครับ ชุดนี้ครับ อี พี นี้คลิปนี้ก็เป็นชุดของ เจ้าแม่นางกวัก เป็นผ้าเนื้อดินครับองค์นี้ผ้าที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับเนื้อดินสวยครับเก่าอายุแห้งได้ที่ครับ เนื้อดิน ด้านหลังก็พิเศษเหมือนเดิมครับสำหรับด้านหลังพระทางเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยท่านครับบ่งบอกว่าเป็นพระพ่อกวยท่านครับก็ ด้านหลังก็ได้ปั๊มตาวัดโคสิตารามครับแต่ก็จางแล้วครับนี่ครับ หมึกปั๊มตาวัดครับ นี่ครับ ถ้าดูองค์จริงเห็นสวยครับ เห็นชัดเจนครับ ก็ได้ปั๊มตาวัดโคสิตารามของท่านครับเป็นพระเนื้อดินสำหรับลูกศิษย์ลูกหาใครคนไหนชื่นชอบในด้านค้าขายโชคลาภครับมีอาชีพค้าขายต้องการเป็นที่พึ่งทางใจบารมีของพ่อกวยท่านครับ อย่าพลาดครับสำหรับชุดนี้ครับเป็นเจ้าแม่นางกวักครับ เป็นพระเนื้อดินทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับ ด้านหลังก็ปั๊มตาวัดโคสิตารามก็บ่งบอกว่าเป็นพระพ่อกวยที่แท้ทันยุคของท่านครับ อย่าพลาดครับลูกศิษย์ลูกหาคนไหนมีอาชีพด้านค้าขาย เรียกเงินเรียกทองครับกวักเงินกวักทอง มีพุทธคุณครับสำหรับพระพระพ่อกวยที่แท้ทันยุคของท่านครับ อย่าพลาดครับลูกศิษย์ลูกหาคนไหนชื่นชอบเก็บสะสมขึ้นคอเลี่ยมทองขึ้นคอขอบารมี พุทธคุณของหลวงพ่อกวยท่านครับอย่าพลาดครับเจ้าแม่นางกวักเหนือดินหลังปั๊มตาวัดโคสิตารามครับ ครับ ก็จางแล้ว ก็เป็นพระที่แท้ทันยุคของท่านครับสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่พันเก้าครับ องค์ขนาดเท่าพระสมเด็จแหละครับ ใหญ่สักนิดครับ เท่าพระสมเด็จวัดระฆังแหละครับขนาดแม่พิมพ์ครับ เป็นเจ้าแม่นางกวักที่ ขนาดใหญ่ครับเท่าพระสมเด็จวัดระฆังแหละครับเป็นพระเนื้อดินดินครับก็เป็นพระยุคต้นๆของพ่อกวยท่านครับ เนื้อดินแบบนี้ครับ ยุคต้นๆอย่าพลาดครับลูกศิษย์ลูกหาใครที่ชอบค้าขาย เสี่ยงโชคโชคลาภครับกวักเงินกวักทอง กวักลูกค้าเรียกลูกค้าครับบางทีสิ่งพุทธคุณแบบนี้ก็เป็น เครื่อง แบบที่ว่า เป็นกำลังใจของเราแหละครับ พุทธคุณ บางทีก็ไม่เห็นทันตาหรอกครับจะให้เห็นทันตาว่ากวักลูกค้ากวักกวักเงินกวักทองมาเลยก็ไม่ใช่หรอกครับก็เป็น สิ่งยึดเหนี่ยวในใจเราพุทธคุณของพ่อกวยท่านครับพระที่แท้ทันยุคของท่านครับเอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็นเจ้าแม่นางกวักครับเนื้อดินเหมือนกันครับก็ออกโซนเหมือนองค์แรกครับคล้ายๆองค์แรกครับเนื้อ สีสันวรรณะก็มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับสำหรับองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเดิมครับ สีสันคล้ายๆกับองค์แรกครับแต่องค์แรกใหญ่เท่าสมเด็จวัดระฆังครับองค์นี้ก็เล็กลงไปครับมาพร้อมเลี่ยมเดิมสามารถนำไปห้อยคอขึ้นคอได้ทันทีครับเลี่ยมเดิมครับ เก่าครับเป็นผ้าเลี่ยมเดิมครับ สายอาชีพค้าขายอย่าพลาดครับ เป็นสิ่งยึดเหนี่ยว มั่นใจในการค้าขายครับกวักเงินกวักทองกวักลูกค้าครับ เรียกโภคทรัพย์เข้ามาแล้วครับเจ้าแม่นางกวัก ในสมัยก่อนนิยมมากครับ เจ้าแม่นางกวักนะครับ เป็นพระเนื้อดิน พุทธคุณก็ ไม่พลาดแล้วครับสำหรับพระพ่อกวยท่านครับ ไม่พลาด ไว้ใจได้แล้วครับสุดยอดของพระพ่อกวยท่านครับ การสร้างพระทำพระของพ่อกวยท่าน ได้แผ่เมตตาบารมีพุทธคุณอะไรตกต่างๆลงในวัตถุมงคลของท่านไว้หมดแล้วครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่พันสองครับพันสองครับเนื้อดิน เลี่ยมเดิมครับสวยๆครับสามารถนำไปขึ้นคอได้เลยครับเป็นพระที่แท้ทันยุคของท่านครับ เอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็นเจ้าแม่นางกวักเหมือนกันครับก็เป็นพระเนื้อดินเหมือนกันครับ เป็นพระเนื้อดินครับ มาพร้อมเลี่ยมเดิมเหมือนกันครับ ใส่ในกลางก็สีขาวเลี่ยมเดิมครับสวยครับ นำไปขึ้นคอได้เลยครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่ชื่นชอบ สายพุทธคุณ เมตตาค้าขาย เรียกโภคทรัพย์ครับ สวยครับเลี่ยมเดิมที่มุมด้านซ้ายมุมบนก็บินนิดหน่อยครับบินนิดหน่อยครับ บินนิดหน่อยก็เป็นพระเนื้อดินทันยุคของท่านครับเลี่ยมเดิมสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่เก้าร้อยครับ แบ่งไปที่เก้าร้อยครับบินบินมุมด้านบนนิดหนึ่งครับแต่เลี่ยมเดิมครับเป็นผ้าที่ทันยุคของท่านครับ สบายใจครับถ้าได้ไปเป็นผ้าที่แท้ทันยุคของท่านครับ พุทธคุณก็สุดยอดแล้วครับเอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้ก็เป็นเจ้าแม่นางกวักครับ เป็นเนื้อดำ ออกโทนเนื้อดำครับสำหรับองค์นี้ มาพร้อมเลี่ยมเดิมเหมือนกันครับ เป็นพระที่แท้ทันยุคของท่านครับ สายค้าขายอย่าพลาดครับลูกศิษย์ลูกหาครับ สำหรับเรทนี้ไม่แพงครับถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่สมศักดิ์ศรีบารมีพ่อกวยท่านละครับ เนื้อได้อายุครับสมอายุครับแท้ดูง่ายครับด้านหลังก็เป็น รอยกดกระดานครับ หรือกาบหมากอะไรก็ช่างนะครับแล้วแต่คนจะเรียกครับ นะครับ เป็นพระเนื้อดำ พุทธคุณก็เท่ากันหมดแล้วครับแล้วแต่คนไหนชื่นชอบพิมพ์ทรงไหนเนื้อไหนล่ะครับ พุทธคุณเท่ากันหมดสำหรับพระพ่อกวย มาพร้อมเลี่ยมเดิมสำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่พันสองครับ แบ่งไปกันไปในพี่พันสองครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณอย่างมากครับกดติดตามเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยของท่านของผมครับ เพื่อจะได้ติดตามดู พระพิมพ์ต่างๆของพ่อกวยท่านครับ ถ้าสนใจก็ทักมาทางเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยแท้ทันยุคหรือทางไลน์ครับพิมพ์เชิญรับเบอร์มาครับติดต่อทางไลน์มีปัญหาอะไรอยากสอบถามอะไรก็ แชทมาครับ เป็นผ้าเนื้อดำครับสายโชคลาภค้าขายเมตตาอย่าพลาดครับ ลูกศิษย์ลูกหาพ่อกวยเอาปิดท้ายรายการครับวันนี้ก็ ก็เป็นพระเจ้าแม่นางกวักเหมือนเดิมครับเป็นพิมพ์จิ๋วครับพิมพ์จิ๋วเนื้อดำครับองค์นี้ สำหรับผู้หญิงขึ้นคอห้อยคอเลี่ยมทองสบายครับ หนึ่งจุดที่ดีก็คือถ้าเลี่ยมทองก็ประหยัดทองครับเพราะเป็นองค์จิ๋วครับ องค์เล็กกระทัดรัดแต่พุทธคุณไม่ น้อยกว่ากันครับกับองค์ใหญ่ครับไม่ลดหลั่นกันแล้วครับ จะเล็กจะใหญ่จะกลางก็เท่ากัน สำหรับพระพ่อกวยท่านครับแต่ก็ถ้าเลี่ยมทองข้อดีก็คือประหยัดทองแหละครับ เล็กสวยครับ เป็นผ้าเนื้อดำ สายโชคลาภค้าขาย อย่าพลาดครับกวักเงินกวักทอง พระที่แท้ทันยุคของหลวงพ่อกวยท่านครับ สำหรับองค์นี้ผมก็แบ่งปันไปที่พันสองครับ แล้วแต่ชื่นชอบครับองค์ใหญ่องค์กลางองค์เล็กองค์จิ๋วครับแล้วแต่ชื่นชอบ ใหญ่ก็เปลืองทองกลางก็เปลืองไปนิดหนึ่งถ้าองค์จิ๋วองค์เล็กก็ประหยัดทองไปครับ พุทธคุณเท่ากันครับ ยิ่งเป็นพระพ่อกวยสบายใจแล้วครับ พระที่แท้ทันยุคขนาดย้อนยุคของท่านก็ไปไกลแล้วครับ หลายตังหลายนั่นแล้วครับเล่นกันไม่ทันท่านตัวท่านไม่ได้ปลุกเสก แต่พระเพจอนุสรณ์หลวงพ่อกวยของผมส่วนมากก็เป็น ทั้งหมดแหละครับก็เป็นพระที่แท้ทันยุคทันตัวพ่อกวยท่านครับ องค์นี้ก็แบ่งปันไปที่พันสองครับแล้วแต่ชื่นชอบองค์ใหญ่องค์กลางองค์เล็กครับ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็เอาไว้กันแค่นี้นะครับค่อยดูกันแบ่งปันกันชมกัน ใน อี พี ต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับศิษย์พ่อกวยทุกๆท่านครับ